สวัสดีครับเพื่อนๆเพจคนจะเที่ยวนะครับ วันนี้นะครับจะพาเพื่อนๆนะครับ มาเที่ยวที่วัดพระศรีสรรเพชญ์นะครับ เพื่อนๆวัดพระศรีสรรเพชญ์นี้นะครับ ได้รับยกย่องเป็นมรดกโลกนะครับ จากองค์การยูเนสโกนะครับเพื่อนๆ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปชมกันเลยนะครับว่าข้างในนี้นะครับ จะมีอะไรให้เราได้ชมบ้างนะครับ ผมเดี๋ยวตามคนจะเที่ยวเข้าไปเลยนะครับ ผม นี่นะครับผมตอนนี้เราเดินผ่านประตูเข้ามาแล้วนะครับ เพื่อนๆเพื่อนๆจะเห็นว่าจะมีนักท่องเที่ยวนะครับ มาเที่ยวกันพอสมควรเลยนะครับผม วัดพระศรีสรรเพชญ์นะครับ เป็นวัดโบราณเก่าแก่สมัยอยุธยานะครับ เพื่อนๆ ใครที่มาเที่ยวอยุธยานะครับ จะต้องมาถ่ายรูปและมาเช็คอินที่นี่นะครับผม ถ้าใครที่มาอยุธยาแล้วไม่ได้มาถ่ายรูปมาเช็คอิน ที่วัดพระศรีสรรเพชญ์นะครับ ถือว่ามาไม่ถึงจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ เพื่อนๆ วัดพระศรีสรรเพชญ์นะครับ เป็นวัดหนึ่งเดียวของ พระนครศรีอยุธยานะครับ ที่อยู่ในเขตพระราชฐาน และเป็นวัดประจำพระราชวังนะครับผม และเป็นวัดต้นแบบของวัดพระศรีรัตนศาสดาราม หรือวัดพระแก้วด้วยนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับผมสวยงามและงดงามมากเลยนะครับเพื่อนๆ จุดเด่นของวัดพระศรีสรรเพชญ์นะครับ ก็คือเจดีย์สามองค์นะครับ เรียงตัวกันนะครับเพื่อนๆ แต่ละองค์นะครับจะบรรจุพระบรมอัฐิธาตุของพระมหากษัตริย์ และก็เชื้อพระวงศ์ไว้นะครับเพื่อนๆ นี่นะครับผม เจดีย์สามองค์เรียงกันงดงามมากเลยนะครับเพื่อนๆ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะ ไปชมบริเวณโดยรอบของวัดพระศรีสรรเพชญ์กันนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ มุมนี้ก็ถ่ายรูปสวยดีนะครับผม งดงามมากเลยนะครับ เพื่อนๆคนไหนนะครับที่มาเที่ยวจังหวัดพระนครศรีอยุธยาแน่นอนครับ วัดพระศรีสรรเพชญ์จะต้องเป็นอันดับต้นๆแน่นอนครับผม นี่นะครับ ถึงแม้ว่าที่นี่นะครับจะเป็นแค่เศษหิน เศษอิฐนะครับ แต่ว่าเป็นอิฐเก่าที่เล่าตำนาน เล่าถึงความเจริญรุ่งเรืองของ สมัยกรุงศรีอยุธยานะครับผม เมืองหลวงเก่าของเรานะครับ ดูสิครับผม งดงามและอลังการมากเลยนะครับเพื่อนๆ มีความสวยงามมากๆเลยนะครับ สวยงามและงดงามมาก ส่วนตรงนี้นะครับเพื่อนๆ ตรงนี้นะครับ เป็นพระที่นั่งจอมทองนะครับ เป็นอาคารสำหรับใช้เป็นที่ประทับทรงธรรมของพระมหากษัตริย์ ในสมัยกรุงศรีอยุธยานะครับเพื่อนๆ นี่นะครับผม เดี๋ยวตามเข้าไปชมมาเลยนะครับ ผมว่ามีอะไรให้เราได้ชมบ้างนะครับ นี่นะครับก็จะเห็นว่ามีซากของ พระพุทธรูปเก่าแก่นะครับ ยังหลงเหลืออยู่ให้เราได้ชมอยู่นะครับผม เป็นมุมที่ ควรจะไหว้ สักการะบูชานะครับผมนี่สวยงามมากเลยนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ ตอนนี้นะครับผมก็พาเพื่อนๆนะครับ ลงมาดูอีกฟากหนึ่งนะครับของพระที่นั่งจอมทองนะครับผมมุมนี้ก็ถ่ายรูปสวยเหมือนกันนะครับ เป็นมุมที่งดงามอีกมุมหนึ่งเลยนะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับ นี่นะครับผม องค์การยูเนสโกนะครับได้ให้วัดพระศรีสรรเพชญ์นะครับ เป็นมรดกโลกนะครับ เพื่อนๆแล้วก็เป็นอะไรที่ Amazing มากนะครับของประเทศไทยเรานะครับ ผมนี่นะครับผม ต่อไปนะครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับ ไปชมวิหารหลวงนะครับเพื่อนๆ แต่ก่อนจะถึงวิหารหลวงนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะมี ที่สำคัญอีกที่หนึ่งนะครับ เพื่อนๆนี่นะครับ ตรงนี้นะครับก็ ส่วนตรงนี้นะครับเพื่อนๆก็เป็นที่สำคัญอีกที่หนึ่งนะครับผม ตรงนี้เรียกว่าวิหารพระโลกนาถนะครับ เพื่อนๆนี่นะครับ วิหารพระโลกนาถนะครับ สมัยแต่ก่อนจะมีพระโลกนาถอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ปัจจุบันนี้ไม่รู้ว่าสาบสูญไปตรงไหนแล้วนะครับ เพื่อนๆนี่นะครับผมมีความงดงามมากเลยนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับจะเป็นวิหารหลวงนะครับ เพื่อนๆ วิหารหลวงนะครับ เป็นที่ประกอบพิธีสำคัญต่างๆของพระราชวังนะครับ วิหารหลวงแห่งนี้นะครับประดิษฐานพระพุทธรูปองค์ยืนนะครับ สูงแปดวา เป็นพระพุทธรูปที่หล่อและห่อหุ้มด้วยทองคำนะครับ เพื่อนๆพระนามว่าพระศรีสรรเพชญ์ดายานนะครับผม ปัจจุบันนะครับเพื่อนๆพระศรีสรรเพชญ์ดายานนะครับ ได้ถูกเก็บไว้นะครับที่ วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามที่กรุงเทพมหานครนะครับ เพื่อนๆนี่นะครับผม ตอนนี้นะครับผมก็มาถ่าย มุมกำแพงให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ ผมเห็นไหมครับ ว่างดงามและสวยงามขนาดไหนนะครับ เพื่อนๆวิวทิวทัศน์ก็ดีนะครับ ผมเหมาะแก่การถ่ายรูปและเช็คอิน มาเรียนรู้ประวัติศาสตร์ด้วยกันนะครับ เพื่อนๆความเป็นไปเป็นมาของประเทศไทยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้คนจะเที่ยวด้วยนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆ สวัสดีครับ